สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสะพานสายรุ้งค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวน่ารู้เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัว โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน เพราะเราเชื่อว่าเด็กและเยาวชนคือกลไกที่จะนำพาไปสู่สังคมอุดมสุขค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าดนตรีร็อกมีผลต่อการเต้นของหัวใจทำให้หัวใจเต้นเร็ว รู้สึกอยากขยับร่างกายทำให้ผู้ฟังรู้สึกดีมีความสุขและตื่นตัว ส่งผลให้เกิดอารมณ์ฮึกเหิม และในบางครั้งอาจก่อให้เกิดความใจร้อนและก้าวร้าวได้ค่ะ วันนี้เราจะมาสนทนากับคุณต่อพงษ์กันต่อค่ะในประเด็นของการเลี้ยงลูกด้วยดนตรี ซึ่งได้ค้างกันไว้ที่ตอนที่แล้วนะคะว่าลูกคนที่สองที่เลี้ยงลูกด้วยดนตรีร็อกนั้นจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามค่ะ
ระยะนี้ดวงรู้สึกจะเจอกันหลายรอบนะ
จ้ะ
<laughs> นอกจากเจอในรายการรายการสะพานสายรุ้งอีกยังไปเจอในรายการ
เออ รอบดึกอย่างเงี้ย
รอบเด็กอีกแต่คนก็ชอบนะวันที่ออกกับแอร์
จริงเหรอ
เออก็บอกสนุก
คนไม่หาว่าผมแบบเขาเรียกว่า aggressive เหรออาจารย์โอ้ย
โอ้ยไม่เขายังยังสงสัยเลยผมที่อายุมากเลยทำไมเล่นกับต่อพงได้วะ <laughs> ออกจะดีใจนะ <laughs> ที่เล่นกับวัยรุ่นได้
กลัวอย่างเดียวไปทำคนอื่นเขาเสียลุกผมอะ จริง
ไม่นะผมที่กลัวจะทำให้คุณเสียลุก <laughs> เราคุยกันเรื่องเพลงคลาสสิกนะ
ๆครับ ครับ
เราต่อมีลูกสองคนใช่ไหมผู้ชายผู้หญิง
ครับ ผู้หญิงผู้ชายใช่ฮะ
แล้วก็ มีความตั้งใจมากที่จะใช้ดนตรี
ฮะ
ในการเลี้ยงลูกในการพัฒนาอารมณ์และจิตใจ
ครับ ครับ
ซึ่งแล้วก็มาเขียนเป็นหนังสือโดยเฉพาะเรื่องเพลงคลาสสิกมีแผ่นด้วย
ครับ ครับ
นะมีแผ่น
อันนี้คัดของโมซาร์ทโดยเฉพาะเลย
เออคัดโมซาร์ทโดยเฉพาะเรามาต่อกันตรงนี้นะ
ฮะ ครับ
ก็เป็นโอกาสดีที่คุยเรื่องนี้ก่อนจะไปคุยเรื่องลูกสาวคนเล็ก
ครับ ครับ
เพราะว่าคราวที่แล้วเราไปจบที่ โมซาร์ทใช่ไหมคนก็ตั้งคำถามหลังจากดูแล้วว่าเอ๊ะทำไมต้องโมซาร์ท
ครับ อือฮึ
เท่านั้นแล้วโมซาร์ทควรจะเป็นช่วงไหนของ
อือฮึ อือฮึ
ของชีวิตของลูกเรา
จริงๆผมว่าถ้าไม่ไม่คิดว่าจะวางอะไรโมซาร์ทเนี่ยมัน มันให้ผลดีหมดแหละฮะ สำหรับทุกๆอารมณ์ด้วยนะของเด็กเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าโอเคเรื่องของจังหวะเนี่ยก็ได้เรื่องของสีสันจริงๆเพราะว่ามันมันอาจจะไม่มีสีสันอะไรสวยงามแต่แต่การสอดประสานและการเรียบเรียงเพลงของโมซาร์ทเนี่ย
อืมอืมอืม
มันเบาและสบาย
อืม
คือความผ่อนคลายมันมีแน่อารมณ์เนี่ยมันจะดีตามหลังจากผ่อนคลายหัวใจไม่เต้นแรงสมองเนี่ยถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
ก็นั่นแหละผมเข้าใจนี่เป็นการวางพื้นฐาน
ฮะ ครับ ครับ
ให้กับเด็กใช่ไหมแต่เด็กเนี่ยมันจะมีการพัฒนาตามวัยใช่ไหม
ครับ อืม ครับ ครับ
ได้แน่พื้นฐานที่ดีโดยใช้โมซาร์ท
อืม ครับ
แน่นอนก็ต้องฟังโมซาร์ทต่อไปเรื่อยๆแต่ที่จะเอาแทรกเข้ามา
ฮะ ผม ผมแทรกจริงๆ มันมีหลายตัวที่ผมจะเริ่มหยิบเข้าไปเรื่อยๆหลังจากที่เขาโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม เออ
เช่นเเพลงจีน เพลงป๊อปจีนเนี่ยฮะ แล้วก็เพลงป๊อปญี่ปุ่น นะครับแล้วก็เพลงในยุค eighty ของอเมริกาเนี่ยก็ถูกหยิบมาใช้
นี่สำหรับลูกคนแรก
ลูกคนแรกเหมือนกันนะ
อืมอืม
แบบเดียวกันเหมือนเหมือนอย่าง
เอ่อเบโธเฟนเคยหยิบมาใช้ไหม
บีโธเฟนก็หยิบมาใช้เพราะว่าปัจจุบันที่เขาชอบเนี่ยเขาก็ชอบเล่นคือคือไอ้ไอ้เพลงที่ สกอร์ที่ที่เอามาเล่น
เออ
เล็กๆเนี่ยนะฮะของบีโธเฟนเนี่ยก็เล่นอยู่
อืม อืม อืม
หมายเลขห้าบ้างหมายเลขเก้าบ้างพวกนี้ก็จะใช้เล่น
หมายเลขสามไหม
หมายเลขสามยังฮะ
ทำไม
ผมว่ามันซับซ้อนเกิน
<laughs> หมายเลขสามหมายเลขสามนี่
คือแง่หนึ่งมันเพราะนะฮะ อืม
เบโธเฟนก็คล้ายคิดจะให้กับผู้มีอำนาจนะตอนนั้นก็จะให้กับนโปเลียน
ใช่นโปเลียน ครับ
ตอนหลังโกรธนโปเลียน <laughs> ที่ทำตัวเป็นจักรพรรดิ
<laughs> เนี่ยก็ก็จะใส่เข้ามาเรื่อยคือผมถือว่าดนตรี
เออ
ถ้าไปพร้อมกับภาษาได้เนี่ยมันโอเคสำหรับการเรียนรู้อย่างเงี้ยอย่างเช่น
อืม
เขาคุ้นเคยกับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนี่ยผมหยิบเพลงจีนเนี่ยเข้ามาใส่
อืมอืม
นะฮะก็มีหลายศิลปินที่เอามาใส่
แสดงว่าพ่อแม่ก็คงต้องรู้ว่าการพัฒนาของลูก และวัยของ
ใช่ ครับมันเหมาะกับอะไร
ลูกเราเนี่ยนะ
ฮะ
มันกำลังจะไปยังไง
ครับ
แล้วเราจะจัดการสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเราคุยกับต่อนี่ก็คือเรื่องเพลง
ฮะ ครับ
ต่อก็บอกเอา เบโธเฟนเข้ามา
ครับ
อ่าไชคอฟสกี้เข้ามาไหม
ไชคอฟสกี้ยัง
อย่าง
คือเคยลองแล้วไม่ว่าจะเป็นไชคอฟสกี้หรือโมสอ่าไม่ใช่โมวักเนอร์คือตัวผมเนี่ยผมผมชอบวักเนอร์เพราะมันกระหึ่ม ในความรู้สึกของเราแล้วกระหึ่มหรือมาเลอร์เนี่ยผมชอบมันมัน มันสะใจ
เออ
ในความรู้สึกของเราแต่ไชคอฟสกี้เด็กไม่เอาเลย
ไวเอ่อไวโอลินคอนแชร์โตก็ไม่เอา
เอ
เปียโนคอนแชร์โต่ก็ไม่เอา
อ เอาอยู่แค่ประมาณห้านาทีแรก
อืมในช่วงที่
ฮะตึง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 นั่นนะฮะเขาจะเอาแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเพราะว่าพอเขาเพลงมันเริ่มเปลี่ยนโทนอารมณ์เนี่ย
เออ เออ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 
ตายเลยน้ำลายฟูมปากเลย
อ้าวแต่แต่ก็ได้ก็ตาม
ครับ
เพลงคลาสสิกของโมซาร์ทเนี่ยผมว่าหลายตอนเด็กก็คงไม่เอานะแต่ต่อเนี่ยตัดมาเฉพาะ
อืม ใช่
ตอนที่คิด
ครับ
ว่าจะวางพื้นฐานในเรื่องอารมณ์ความสงบความนิ่งใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่า
ครับ ผมว่ามัน
คนอื่นก็น่าจะเหมือนกันแหละเราไม่ได้ไปต้องเอามาทั้งเพลง
มัน มันต่างกันอาจารย์
อืม
ผมรู้สึกว่าอย่างนี้ในความรู้สึกของผมเวลาผมฟังโมซาร์ทเนี่ยต่อให้เขาเปลี่ยนโหมดสมมุติว่าเขาเขาเริ่มเริ่มต้นเนี่ยด้วย A major เนี่ยพอเขาสลับพอผ่านไป
เออ
เขาเปลี่ยนเป็น A minor ปังเนี่ย
เออ
มันไม่ค่อยแตกต่างในในอารมณ์สักเท่าไหร่
อ๋อไม่ไม่
คือขณะที่เราบอกว่าไชคอฟสกี้เนี่ยเริ่มต้นเป็นโนคอนแชร์โตตึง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 แต่พอมาเฮ้ยพอเริ่มหลุดตรงนี้นะ ปัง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 ฮะเอาแล้วเว้ย
<laughs> เพราะไชคอฟสกี้เนี่ย
ใช่
โดยส่วนตัวเนี่ยมีอารมณ์ที่มันแปรปรวน
ใช่
ผมเก่งง่ายๆ
ใช่
ถ้าโมซาร์ทเนี่ยเราดูประวัติแล้วก็จะน้อยหน่อยกว่าไชคอฟสกี้ใช่ไหม
ฮะ ครับ <laughs> โมซาร์ทคือยังยังมีเขาเรียกว่าผมว่ามันเป็นธีมของเขาอะ
<laughs> เออใช่
ธีมเพลงที่ยังไงก็โมซาร์ทอะอันเนี้ย
แล้วเบโธเฟนก็เหมือนกันอารมณ์ก็จะมีแปรปรวนโดยชีวิตเขาก็แปรปรวนอยู่แล้วถ้าเราดูประวัติเขาใช่ไหมฮะ
ใช่เหมือนกัน มี ครับ ครับ ฮะ
อารมณ์
เพราะฉะนั้นไชคอฟสกี้เนี่ยมันยังไม่ได้อะแต่ว่าอย่างวากเนอร์เนี่ยก็ฟังนะ วากเนอร์เนี่ยถ้าถ้าเด็กๆฟังเนี่ยเด็กๆจะจะลุกขึ้นแล้ว ชูมืออย่างนี้เองโดยอัตโนมัติเลย
เรา
อืม
เพลงอะไร
เอ่
ที่ใช้
อวากเนอร์เนี่ยผมใช้ ทันฮอยเซอร์
อืม
คือดนตรีของวากเนอร์มันจะ มันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเหมือน
เออเออ
เหมือนเหมือนไปยืนอยู่ริมทะเลอะฮะแล้วเราเห็นพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นวากเนอร์จะเป็นอย่างนี้เกือบหมดไม่ว่าจะเป็นฟาสฟาวไม่ว่าจะเป็นทันฮอยเซอร์หรือว่าจะเป็น
เออ
The Ring ของเขาเนี่ย
เออ
จะเป็นแบบเดียวกันหมด
อืมอืม
แล้วก็จะเรารู้อะว่าขีดแค่ไหนจะพอสำหรับเด็ก ใช่ไหมเพราะว่าพอหลังจากนั้นมันจะเริ่มตุมตามตุมตามทิ้งระเบิดกันแล้ว
ใช่ใช่ พ่อพ่อพ่อแม่ต้องรู้ตัวนี้
ฮะ
ว่าเพลงของคลาสสิกของอะไรนักแต่งเพลงทั้งหลายเนี่ยแค่ไหนมันพอ
ใช่ ครับ
กับเด็กในวัยนั้นอันนี้ดีใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะต้องบังคับให้ฟังจนจบ
ฮะ ฮะ โอ้โหไม่ได้เลยฮะแล้วก็จริงๆเอาเข้าจริงสมาธิของเด็กที่จะ
เออ
ตั้งใจฟัง หรือว่าอินไปกับมันได้เนี่ย ไม่เกินสามนาที
รู้สึกไปกับมัน
ฮะไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินสามนาที
คือเต็มที่นะก็ห้านาที
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าจะช่วงไหนที่จะให้เด็กฟัง
ช่วงไหนที่จะเหมาะที่จะเหมาะที่จะ
จนกระทั่งถึงวัยอาจจะโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะพร้อมที่จะฟังทั้งแม้แต่เราก็เป็นที่จะฟังหมดทั้งเพลงนี่ไม่ง่ายนะ
ครับ ฮะ ใช่ ไม่ง่าย
เอาละ กลับมาที่เพลงร็อก
ครับ <laughs> อันนี้จริงๆผมว่ามัน อันนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดหนึ่ง ของผมก็ได้นะ ของครอบครัวเราเนี่ยคือ เราคิดอะไรแผลงๆเหมือนกันเนี่ยตอนนั้นที่ว่าเฮ้ยลองเอาเพลงร็อกมาใช้ดูไหมนะฮะ คือถามว่าผลของการใช้เนี่ย มัน มันหนักหนาสาหัสไหมมันก็ไม่เชิงแต่สิ่งที่ในในเด็กที่เกิดขึ้นมาแล้วสภาพแวดล้อมเหมือนกันพ่อแม่ปฏิบัติเหมือนกันทุกอย่างทรีตเหมือนกันหมดเนี่ย
ยกเว้นการฟังดนตรี
ยกเว้นการฟังดนตรี อาหารการกินเนี่ยเหมือนกันหมดฮะการฟังดนตรีระหว่างดนตรีคลาสสิกกับดนตรีร็อกเนี่ยมันให้ผลต่างกันค่อนข้างเยอะ ที่เห็นชัดเลยคือเรื่อง พัฒนาการทางอารมณ์ ลูกสาวที่ที่ใช้ดนตรีคลาสเอ่อที่ใช้ดนตรีร็อกเนี่ยนะฮะ รุนแรง คือมีการแสดงออกที่รุนแรงมาก
ใช้วิธีเดียวกับเลี้ยงลูกชายใช่ไหมคือให้ฟังตั้งแต่อยู่ในครรภ์
ใช่ฮะ ใช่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 
อืมอืม ตอนนี้ลูกสาวอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้สองขวบละ
สองขวบ
สองขวบแต่ว่า คือคือถามว่า ไอ้ไอ้เรื่องการไวพูดไวเรียนรู้เร็วเนี่ยไวเนี่ย แบบเดียวกันเลย คือคือเป็นคนไวเหมือนกันสมองเนี่ยเป๊ะเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องอารมณ์เนี่ยต่างกันเยอะมากฮะ คือเชลโลเนี่ย
เชลโลคือลูกชายอายุ
ลูกชาย
กี่ขวบนะ
ลูกชายตอนนี้ห้าขวบ
ห้าขวบ
เอ่อ เขาจะมีเขาเรียกว่าการ คงสภาพของอารมณ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีมาก
อืม
คือไม่ขี้โวยวาย ไม่แสดงถึงความแบบฉุนเฉียว เกินเกินกว่าเด็กฮะหรือไม่แสดง การระเบิดของอารมณ์ เชลโลเนี่ยแทบไม่เคยเลยไม่เคย ไม่เคยเขาเรียกว่าใช้ สิ่งที่ไม่มีเหตุผลมามาเจรจากับพ่อแม่ ที่จะเอาอะไร แต่ว่าซีต้าเนี่ยที่ ผมว่ามันเหมือนดนตรีร็อกอะ <laughs> มันอย่างนี้จริงๆ
อืมอืม
แต่ว่าในความน่ารักของเขาเนี่ยมันก็มีคือมันก็เหมือนดนตรีร็อกคือความฉูดฉาดเนี่ยมันมีจะหวานก็หวาน จะอะไรอย่างเงี้ยจะจะหัวเราะก็เอิ๊กอาร์กขึ้นมาเลยทันที แต่ไอ้โลเนี่ยไม่ใช่จะมาแบบ นุ่มนวล เป็นคลาสสิกเลยอ่ะเป็นแบบว่าอารมณ์มา พลิ้วมากนะฮะแล้วก็ มันส่งให้เรื่องของการ การเจรจาเวลาคุยกับผู้ใหญ่นี่เรื่องจริงเลย
ต่อรองกับพ่อแม่
เออ
จะเอาโน่นเอานี่
ไอ้นี่มันจะแบบคิดหลาย
หลายชั้น
จุดมากหลายชั้นมากในการที่จะแบบมาต่อรองกับเรา
แล้วสุดท้ายยอมยอมลูกชายหรือยอมกับลูกสาวเนี่ยยอมใครมากกว่าเมื่อทั้งสองฝ่ายมาเจรจาต่อรอง
ก็ยอม
ในเรื่องของที่ตัวเองต้องการ แค่ที่สังเกตมีความแตกต่างกันยังไง
เออ สำหรับผมเนี่ย ผม happy กับกับเชลโลมากกว่านะเพราะว่าเขาจะพยายามหาเหตุผล มารองรับสิ่งที่เขาต้องการ
ทำให้พ่อจำนน
ใช่
<laughs>
คือจะไล่มาผมว่านึกถึงเวลาเวลานักแต่งเพลงมันเขียนเพลงมันก็จะค่อยๆหาจุดอุดมีมีเมโลดี้หลักแล้วทีนี้ก็ค่อยๆมาติดสร้อยของมันมาเรื่อยๆอันนี้คือลักษณะแบบเนี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่แบบซีต้าซีต้าเนี่ยมันจะแบบว่า
อืม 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 อืมอืม
เอานี้ เหตุผลอาจจะไม่มีเหตุผลเพราะว่าพี่เชลโลเขาไม่เอาเราจะเอาอะไรเงี้ยคือเป็นเหตุผลแบบ ง่ายๆตรงๆอารมณ์ก็ออกมาเป็นง่ายๆตรงๆชัดเจนคือ
แบบดนตรีร็อกเลย
แบบดนตรีร็อกเลยคือเข้าถึงปงปงปงแล้วเข้าถึงหัวเลยแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็เอออย่างเรื่องอ่านหนังสือเนี่ย
เออ
ชัดเจนมากคือ ในความเริ่มต้นเนี่ยสมมุติว่าเขาเรียกว่าอะไรความอดทนที่จะที่จะผ่านอุปสรรคเนี่ย ซิต้าเนี่ยไม่ไม่ไม่เท่าเชลโลคือแต่ว่า พูดไวกว่าเชลโลไวกว่าแต่ว่าเวลาอ่านหนังสือเนี่ยถ้าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเชลโลเนี่ย
เดี่ยว
หนังสือแปดสิบหน้าเนี่ย
อ้าปากกอดมือแน่น
ที่อ่านได้หมดแล้วก็
อืม
น้ำตาไหลตก
อ่านอย่างค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆไม่มีแบบว่า ถ้าตัวนี้ติดแล้วจะรู้สึกว่าหงุดหงิดละจะจะไม่เอาละเปลี่ยนเล่มอะไรเงี้ยไม่ใช่เขาจะ
พยายามมี ไม่
ตึกตึกตึกค่อยๆมาสะกดวรรณยุกต์
พยายามทนเจ็บไม่ไหว
เอกโทตี สะกดทำเสียงไปเรื่อยเพื่อให้ลงตัวพอนั้นปุ๊บก็ลงมันก็จะไปเรื่อยๆซีต้านี่ไม่สมมุติว่าอ่านไปเนี่ยเริ่มต้นอ่านอ่านได้นะความจำดีสมมุติว่าพ่อบอกว่าอันนี้นี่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 เขาก็เอ่อท่องตามไปปึ๊บปึ๊บพอไปถึงหน้าสามเริ่มแบบพอไม่คุ้นปั้งเนี่ย
ค่อยถอยไปด้วยใจเด็ดเดี่ยว จบ
เอาละ ระเบิดละ
แต่ ผมอยากจะต้องดูพูดตรงนี้นิดนึงระหว่างความแตกต่างว่าเป็นหญิงเป็นชายเนี่ย
ครับ อืมใช่แต่เราก็
มันจะมีด้วยหรือเปล่า เพราะตอนนี้เราไปพูดเรื่องดนตรีอย่างเดียวแต่ผมอยากจะว่าเช่นพูดไวเนี่ยผู้หญิงมักจะพูดไวอยู่แล้ว
น่าจะมี ฮะ ครับ ผู้หญิงไวกว่าใช่อันนี้เราเข้าใจว่าผู้หญิงพูดไวกว่า
ใช่ไหมฮะ อืม
นะฮะไอ้ขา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 เนี่ย
อืม
ขี้อ้อนเนี่ยผู้หญิงมันมามันเยอะอยู่แล้วไงแต่ว่าไอ้ไอ้ในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ย
อ่ามันเยอะโดยธรรมชาติ
ในเรื่องของการเรียนรู้การสังเกตการอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
อืม
อะไรที่จะต้องใช้ ความใจเย็น เข้าจัดการหรือว่าใช้เหตุและผลเข้าจัดการกับมันเนี่ย เด็กที่ผ่านการเลี้ยงดูมาโดยดนตรีร็อกเนี่ย ไม่มีความอดทนมากเท่า
ผมถามอย่างนี้นะ
ฮะ
เออลูกชายคนโตใช้คลาสสิกเป็นพื้นลูกชายคนเล็กก็ผู้หญิงใช้ร็อกเป็นพื้น
ครับ ครับ
ที่จะพอโตมาแล้วเนี่ยเรียนรู้แล้วเนี่ยเราเริ่มจะให้เขาฟังร็อก
อืม
ให้คนนี้เขาฟังคลาสสิก
ครับ
แล้วผลมันจะออกไปไง
อืมอย่างเชลโลเนี่ยพยายามจะให้เขาฟังร็อกเหมือนกัน
อืม
เอาจริงๆเลยนะ เขาไม่เอา เขารู้สึกว่ามันไม่ชอบอ่ะมันแรงอันนี้คือเขาตอบเลยนะว่ามันแรงไปสำหรับเขา
แต่นี่วัยตอนห้าขวบนะเราต้องดูตอนที่เขาสิบขวบเป็นไง
ใช่ ใช่ ฮะ
ฮะ
ผมก็พยายามเอาเพลงบัลลาดร็อกนะฮะ
อืมอืม
อ่าซึ่งมันง่ายแล้วมันก็เมโลดี้มันหวานหวานแล้วแน่นอนโซโล่กีตาร์อะไรก็มี
อืม
เขาไม่ชอบ แต่ว่าถ้าซีต้าเนี่ย ถ้าฟังบัลลาดร็อกเหมือนกับที่พี่ฟังเนี่ยอย่างนี้อาจารย์
ตอนนี้สองขวบนะ
ใช่ใช่
<laughs> สองขวบ
ของขวดอย่างนี้เลยโยกหัวจริงๆคลาสสิก
แล้วคลาสสิกอ่ะ ให้คนเล็กฟังไหม
ไม่ค่อยเอา